มัวแต่ไปสนใจปากของเขา ปากคนของเรายังไม่มีอะไรจะกิน ท่านทั้งหลาย อาตมาก็ลองพิจารณาธรรมในข้อนี้ว่าพระพุทธเจ้าสอนให้พิจารณาตนมองตนให้มากกว่ามองคนอื่นแก้ไขตนพัฒนาตนให้มากเถิด ซึ่งก็นึกถึงในข้อนี้ว่าปากของคนอื่นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะว่าเรานะ ปากของคนอื่นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะนินทาเราให้ใจเราห่อเหี่ยวเขาก็มี มี สิทธิ์ที่จะสรรเสริญให้จิตใจของเราฟ่องฟูลอยล่องจนลืมที่จะลงมาเหยียบพื้น และเมื่อใจของเราทั้งเหลิงหลงก็ดีทั้งห่อเหี่ยวก็ดีใจก็มีคุณภาพน้อยลงที่จะมาทำงานเลี้ยงปากคนในบ้านแม่จ๋ามีข้าวใส่ปากหรือยังพ่อจ๋าลูกจ๋าพี่น้องลุงป้าน้าอามีข้าวใส่ปากหรือยังเมื่อใจเราหมดคุณภาพในการทำงานก็ทำให้ปากของคนเหล่านี้ก็มีคุณภาพของอาหารและชีวิตที่ดีในอนาคตเนี่ยด้อยลงไปด้วย